สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่องเจ็ดนะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรธงรบโรงเรียนกีฬาขอนแก่น พบกับทางด้านจิรวัฒน์ สราชภูมิพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นศิลาเพชร ปอเพชรไข่แก้วพบกับทางด้านเทพนาคา อบจ.นครพนมนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ และคู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่างทองเอ็มยูเดน พบกับทางด้านเพชรดำพอเจริญแพทย์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นวิวเพชรโกศล พบกับทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ นี่เป็นรายการมวยวันนี้นะครับต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นเพชรธงรบมาร้อยปอนด์เท่าพิกัด ส่วนทางด้านจิรวัฒน์ก็ร้อยปอนด์เท่าพิกัดนะครับ คู่ที่สองศิลาเพชรมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนเทพนาคาอบจ.นครพนมมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์เท่าพิกัด ช่างทองเอ็มยูเดนมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ เพชรดำพอเจริญแพทย์มา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์เท่าพิกัด คู่เอกของรายการนะครับวิวเพชรโกศลมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก คัมแบ็กทีเคยุทธนามา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์เท่าพิกัดนะครับนี่เป็นน้ำหนักมวยเมื่อเช้าต่อไปมาดูราคาเรทนะครับ คู่แรกนั้นเพชรธงรบกับจิรวัฒน์นะครับจิรวัฒน์เป็นต่อ สองหนึ่ง ศิลาเพชรเทพนาคาศิลาเพชรเป็นต่อ สิบเก้า ช่างทองเป็นต่อเพชรดำในราคา ห้าสี่ วิวเพชรโกศล เป็นต่อคัมแบ็กทีเคยุทธนาในราคา เจ็ดสี่ นี่เป็น ราคาเรทมวยช่องเจ็ดสีวันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับ แอด พี เค สองสี่ สิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทำไมผมถึงแนะนำ ผมอยากให้แฟนคลับเข้าไปดูข้อมูลนะครับ ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน เรานำมาเป็นข้อมูลเปรียบเทียบมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ใครต่อใครรองไหลไปทางไหนแล้วนะครับเรามาใช้เป็นข้อมูล ในการตัดสินใจหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ แล้วก็ที่นี่ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาท เปิดให้เราได้ออกตัวบังทุน เราใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินเลี้ยงครอบครัวเราได้ เราเป็นตัวแทนของครอบครัว เราออกมาหาเงินเราต้องทำให้ได้นะครับ ผมเชื่อได้ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ ในเวทีนะครับเล่นในเวที ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ผมแนะนำ สิ่งดีที่ผมอยากบอก แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูมารักมาชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเพชรธงรบโรงเรียนกีฬาขอนแก่น ตัวนี้เด็กนะครับสูงยาวแข้งเนียน หมัดใช้ได้ศอกคมเข่าในแข็งแกร่ง ส่วนจิรวัฒน์ตัวเล็กแกร่งมาก ประเภทเด็กดองหินนะครับแข็งแกร่งจริงๆตัวนี้อนาคตไกลมาก วันนี้มาเจอกันเนี่ยทางด้านจิรวัฒน์เสียแบบรูปร่างเยอะ แต่ว่าความแกร่งความหนักแรงจิตใจห้าวหาญกว่าเยอะเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการ ผมมองว่าสู้ยาก ประเภทจิวแต่เช้าวันนี้เปิดหัวทำทุน จิรวัฒน์ สราชภูมิเป็นทีเด็ดในรายการตัวแรกนะครับ ส่วนคู่ที่สองศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วเกิดเจอกับทางด้านเทพนาคาปจนครพนม ศิลาเพชรนี่ซ้ายเนียนฝีมือดีหลากหลาย ส่วนทางด้านเทพนาคานี่หนักแรง จิตใจห้าวหาญมั่นคง คู่นี้ฝีมืออยู่ทางด้านศิลาเพชร ซ้ายเนียนไปก่อนแน่นอนแต่ว่าปลายปลายผมมองว่าต้านไม่อยู่ เรทเปิดมาทางด้านศิลาเพชรเป็นต่อสิบเก้าโอ้โหน่าลงทุนรองมากครับ เทพนาคาท้ายบทเบียดเอาอยู่แน่นอน ลุ้นนับนอกได้ด้วยผมชอบไปที่เทพนาคาอบจนครพนมเป็นทีเด็ดรองตัวแรกเลยนะครับ คู่ที่สามของรายการวันนี้ช่างทองอิมบิเดนกับทางด้านเพชรดำพอเจริญแพทย์ ช่างทองนี่สูงยาวเข่าในเหนียวเหนืบซ้ายเนียนฉลาด แต่ว่ากระดูกมวยเป็นรองเยอะเพชรดำเนี่ยเสียเปรียบรูปร่างปกติสูงยาวกว่าเขาแล้วแต่วันนี้ยังเตี้ยกว่าอีกนะครับเป็นมวยที่มีแข้งเนียน หนักแรงเก๋าเกมแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่าง เรทเปิดไม้ทางด้านช่างทองเป็นต่อ ห้าสี่ น่าลงทุนรองครับ รองไปที่เพชรดำแพ้ชนะมีโอกาสได้ออกตัวบังทุนแพ้ชนะมีโอกาสได้บังกิน ผมชอบไปที่เพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับคู่เอกของรายการวันนี้ครับวิวเพชรโกศลซ้อมทีมงานผู้จัด ตัวนี้เก่งฉลาดหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมแต่ว่านานๆชกที ส่วนคัมแบ็กทีเคยุทธนาหรือเจ้า ยอดพนุสิดาบไหม ซ้อมอยู่ที่ โคราชนะครับกับยุทธนาเกียรติประภัส ตัวนี้หนักแรงหมัดหนักศอกคมแต่ว่าการผ่านมวยกระดูกเป็นรองพอสมควร วันนี้ ประเภทจงอังหวงไข่ครับวิวเพชรโกศล ต้นๆไปก่อนแน่นอน ความเก๋าความหนักแรงดีกว่า เข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบางหนุนจะพลิกแพ้ก็คือพลาดโดนหมัดโดนศอก ร่วงหล่นได้ โดนศอกแตกราคาอาจจะพลิกกลับมาเป็นรอง แต่ผมก็ยังมองว่าวิวเพชรโกศลวันนี้ดีกว่าหลายประการ เป็นทีเด็ดตัวที่สองนะครับ สรุปมวยรักมาชอบวันนี้นะคู่แรกนั้นชอบไปที่จิรวัฒน์ สราชภูมิ หนักแรงกว่าเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าดีกว่าครบวงจร วันนี้เปิดหัวมาทำทุนเป็นทีเด็ดในรายการ คู่ที่สองรองไปที่เทพนาคาอบจนครพนม หนักแรงกว่า จิตใจสู้ดีบู๊ทรหด น่าลงทุนรองมากนะครับและคู่ที่สามรองไปที่เพชรดำพอเจริญแพทย์ถึงจะเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าความเก๋าเอาอยู่ มีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อค่อยตัวบางทุนเอานะครับและปิดท้ายรายการด้วยจงอางหวงไข่อย่างวิวเพชรโกศลวันนี้ดีกว่า เข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับถ้าแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพง มีโอกาสโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นได้เช่นกัน เข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุย ร่วมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ พูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวย นำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ